วันนี้แจงจะมาทำเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ เป็นเมนูที่เกือบทุกร้านต้องมีเมนูนี้ไม่ว่าจะเป็นร้าน moka pot ร้านคาเฟ่หรือว่าจะเป็นร้านที่เป็น kiosk ก็จะมีเมนูกาแฟน้ำผึ้งแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือจะมีตัวช็อตเอสเปรสโซ่มีตัวน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะตกแต่งด้วยใบพาสลีย์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ สิบหก ออนซ์ใช้น้ำอุ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้น้ำอุ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราจะมาตวงตัวน้ำผึ้งนะคะ สิบหก ออนซ์ใช้น้ำผึ้ง สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นค่ะรีบคนนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำมันเย็นแล้วมันจะไม่ละลาย ต่อไปค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้น้ำผึ้ง สี่สิบ มิลลิลิตร เราทำส่วนผสมของตัวน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้ว เราพักไว้ก่อน ตักน้ำแข็งเลยค่ะ อย่างละหนึ่งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ หนึ่งแก้ว สิบหก ออนซ์ อีกหนึ่งแก้ว แบบนี้นะคะ แจงจะเสิร์ฟเป็น layer นะคะ เราจะเทตัวน้ำผึ้งลงไปก่อน จากนั้นนำช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราได้สกัดไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ มาเทราดลงด้านบนสุดเลยค่ะ เวลาเทก็เทขอบๆเหมือนเดิมนะ มันจะได้เห็นเป็น layer สวยๆ เทเบาๆค่ะ จากนั้นค่ะ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นะคะ ให้สวยงาม ในขั้นตอนของการตกแต่ง ใครจะตกแต่งเป็นรังผึ้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโรสแมรี่ก็ได้ ได้หมดเลย นี่เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านกาแฟอยู่แล้วนะคะแจงแนะนำเลยว่าต้องเพิ่มเมนูนี้เข้าไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนนิยมทานมากที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และรับประกันเลยค่ะว่าต้องขายดีแน่นอน เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะสำหรับวันนี้แจงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ